สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาทำไฟส่องสว่างนะครับ จากไฟติดผนังนะครับ เราใช้ตัวเซ็นเซอร์นะครับ เป็นตัวจับความเคลื่อนไหวนะครับ แต่เปลี่ยนจากแบตนะครับเพื่อนๆ เป็นอะแดปเตอร์ที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ 5 โวลต์นะครับ เพื่อนๆจ้ำสายลงไปที่สายแบตเลยนะครับ จากนั้นก็เอาสายไฟที่ติดแบตเตอรี่กับโซลาร์เซลล์ออกนะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ ส่วนไฟที่ผมทำเอียง 45 องศา 2 อันนี้นะครับ เพื่อให้เขาส่องสว่างไปทางซ้ายและขวานะครับ ไม่ให้หันมาตรงๆนะครับเพื่อนๆ ไม่งั้นกล้องจะมองไม่เห็นนะครับ เรามาลองกันเลยนะครับเพื่อนๆ วันนี้ไม่มีอะไรมาก ลาไปก่อนสวัสดีครับ ลองทำดูนะครับ